ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ
เราชื่อเจ๋ง เพื่อนบอกว่าถ้าเจ๋งจริง ต้องสูบบุหรี่ เราก็เลยเริ่มสูบ สูบ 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 จนเจ๋งแบบเนี้ย นายว่าเราเจ๋งไหม
บุหรี่ไม่ทำให้ใครเจ๋ง
เราชื่อเก๋ เราคิดว่าผู้หญิงต้องสูบบุหรี่ถึงจะเก๋ เราก็เลยเริ่มสูบ สูบ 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 จนเราเก๋แบบเนี้ย <laughs> เก๋ตายแหละ
บุหรี่ไม่ทำให้ใครเก๋
ครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คนที่เขาไม่สูบบุหรี่กันว่าความคิดเห็นเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปทักทายเขาเลยแล้วกันครับ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าพี่มีความคิดเห็นยังไงกับคนที่สูบบุหรี่ครับ ตอนที่นั่งใกล้ๆแล้วมีกลิ่นบุหรี่เข้ามาถึงที่ เราที่ก็น่ารำคาญครับ น่ารำคาญ เหม็นด้วยครับ หรือว่าอยากสูบนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ รู้สึกรำคาญเนาะไม่ชอบเลยอย่างนี้เหรอ น่าสูบไม่ถูกที่ ก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ครับ ครับผมก็กลุ่มเมื่อกี้ก็เป็นกลุ่มผู้ชายนะครับ ที่เขาบอกว่าเฮ้ยเห็นเพื่อนสูบบุหรี่แล้วน่ารำคาญอากาศก็ไม่บริสุทธิ์ด้วย ต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์กลุ่มผู้หญิงแล้วกันว่าความคิดเห็นของผู้หญิงจะเป็นยังไงโอเคลองตามกันมา ความคิดเห็นเกี่ยวกับการสูบบุหรี่นิดนึงได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ
โอเค เรามีเพื่อนสูบบุหรี่บ้างไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
แล้วเราคิดยังไงกับเพื่อนที่สูบบุหรี่ครับ
ก็มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลอะนะคะแต่ว่าในทางเดียวกันเราก็ต้องเกรงใจของสิทธิของคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าจะสูบเราก็ควรที่จะสูบในพื้นที่ที่เขาจัดการไว้ให้เพื่อที่สำหรับการสูบบุหรี่นะคะเพื่อไม่ให้ละเมิดสิทธิคนอื่น
แล้วอย่างนี้ อ๋อ แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะไปแนะนำเพื่อนยังไงครับ เพื่อให้เพื่อนแบบเฮ้ยสูบในที่ที่ควรสูบนะไม่ควรสูบที่สาธารณะนะ
ก็ต้องเริ่มจากเพื่อนที่เราสนิทก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่น
ไม่งั้นจะโดน
ใช่เป็นคนอื่นเราก็ไปพูดไม่ได้เราก็เริ่มจากเพื่อนที่ใกล้ๆตัวเราก่อนที่เราสนิทก่อนแล้วกันค่ะก็ให้คำแนะนำเขาแล้วก็บอกกล่าวเขาดีๆ
อ๋อขอบคุณมากครับโอเค เดี๋ยวมาพบคนต่อไปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ คือขออนุญาตรบกวนสอบถามอะไรนิดหนึ่งได้ไหมครับ คือพอดีตอนนี้ผม มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคนสูบบุหรี่
รู้สึกไม่ชอบค่ะมันเหม็นมาก
เพราะว่ามันเหม็น
ใช่ค่ะ
อย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
เพราะว่าเราสูบเข้าไปก็ทำให้เรามีสาร
ใช่ค่ะ
อนุมูลอิสระเยอะทำให้เราเป็นมะเร็งได้
ใช่ค่ะ
ก็มีแค่นี้เลย
คิดยังไงกับคนที่สูบบุหรี่คืออยากให้เขายังไงแนะนำเขายังไง
อยากให้เขาเลิกสูบบุหรี่ มันจะดีต่อสุขภาพด้วย
ถ้า อยากให้เขาเลิกสูบบุหรี่แต่ถ้าเขาเลิกสูบไม่ได้เราจะบอกเขายังไงดีครับ
ก็ควรไปสูบในที่ที่เขามีไว้ให้สูบอะค่ะใช่แล้ว
บอกให้เขาไปสูบในที่ที่สาธารณะเฮ้ยไม่ใช่
ที่ในที่ที่เขาจัดไว้ให้สูบ
<laughs> อ๋อที่ที่เขาจัดไว้ให้สูบใช่ไหมครับ
ใช่
จะได้ไม่ทำร้ายผู้อื่นเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับแล้วทีนี้ความเกี่ยวกับ ปัญหาคนสูบบุหรี่ในที่สาธารณะครับ มีความคิดเห็นยังไงครับ
เขาเห็นเป็นตัวเกินไปหรือเปล่าเวลาสูบบุหรี่ก็รบกวนคนอื่นเขา
อ๋อ รบกวนคนอื่นเวลาเขาเดินไปเดินมาใช่ป่ะเราก็สูบ
ใช่ค่ะแล้วก็ควันบุหรี่ก็ติดเสื้อติดนี่ติด
เป็นไงบ้าง
เรียนพวก
ทำให้เพื่อนคิดว่าเราสูบอ๋อไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับ
ใช่ป่ะ
ลูกหนี้เจ้าหนี้อะไร
ก็รบกวนคนอื่นแล้วก็ทำให้เราเสียสุขภาพด้วย
เกี่ยวกับการเรียกหนี้คือสมมติแบบสมมติ
แล้วเราจะแนะนำเขายังไงว่าเฮ้ยสูบที่สาธารณะไม่ดีนะ
เตยกับเราใช่ไหมเป็น อ่ะ เหมือนเราเนี่ยเราสองคนไปยืมตังค์เจ๊ใช่ปะ
ก็ ควรที่จะ
ปึ๊บ
มีสถานที่
แล้วพอถึงเวลากำหนดชำระหนี้อ่ะเราไปชำระให้เจ๊หมดเลย
เป็นหลักเป็นแหล่งจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเขา
แล้วเราเคยมีเพื่อนที่สูบบุหรี่ป่ะครับ
เออแล้วแบบว่า คือเตยก็ต้องยืมเตยก็
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ยืมตังค์ใช่ไหม
ถ้าเรามีเพื่อนที่สูบบุหรี่
เออแล้วแบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอ่ะต้องมาเก็บเอา
ในที่สาธารณะเราจะแนะนำเพื่อนยังไงดี
ก็บอกเพื่อนว่าไปไกลๆได้ไหม
คือแบบว่าต้องมาเรียกที่เราแบบว่าสมมติ
ชอบคนเหม็น
บอกเพื่อนไปไกลๆเลยใช่ไหม
เตยยืมตังค์ 100,000เรา 50,000เตย 50,000ใช่ปะแต่พอถึงเวลาเราเอาจ่ายให้เจ๊ 100,000เลย
โอเค โหดร้ายมาก ก็ขอบคุณมากคนนี้สุดยอดเลยบอกเพื่อนไปไกลๆ
เราก็ เรา
ก็ ต้องบอกเพื่อนดีๆนะครับไม่งั้นจะมีเรื่องบาดหมางกัน ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันทำร้ายเรานะ ควรที่ไปสูบที่ที่เขาจัดไว้ให้สูบเราไม่ควรสูบที่ที่สาธารณะ นะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ขอรบกวนเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือถามทั้งสามคนเลยกันเรารู้สึกยังไงกับคนที่เขาสูบบุหรี่ในที่สาธารณะบ้างครับ
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจค่ะ
โหรังเกียจเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเหม็นแล้วมันทำให้แบบว่าร่างกายของคนที่แบบว่ารับสูบอะ ก็มันทำให้สุขภาพไม่ดี
แล้วเราจะแนะนำเพื่อนยังไงว่าเฮ้ยเราไม่ควรสูบที่สาธารณะ
ก็ควรไปบอกเขาแบบว่ากระซิบข้างๆหูหน่อยแบบว่านี่เธออย่ามาสูบ ที่นี่นะมันเป็นที่สาธารณะ
กระซิบว่ามึงไปไกลๆเลยอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ <chuckles> อย่าไปสูบ
กระซิบบอกเขาว่าเอ้ย นี่เราก็จะมาสัมภาษณ์คนที่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะนะครับโอเคน้องครับ น้อง คิดยังไงถึงได้มาสูบบุหรี่
อ๋อ เริ่มจากเพื่อนครับพวกเพื่อน
เริ่มจากเพื่อนเริ่มจากการพบเพื่อนก่อนนะครับคือเพื่อนพาสูบใช่ไหมครับ
ติด
ก็เลยตั้งแต่ตอนนั้นจนวันนี้ก็สูบมาเรื่อยๆเลย
ใช่
แล้วน้อง กับปัญหาที่ทำไมน้องถึงจึงแบบ สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
ก็คือเพื่อนความเคยชินเลยครับ
ที่ให้สูบบุหรี่แต่เราอย่าไปสูบที่สาธารณะ เพราะว่า
จะเดินไปสูบ
เพราะมันไกล
ใช่
เราก็เลยต้องสูบที่นี่หลบๆหน่อยนะก็ไม่มีใครรู้ ก็ประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณน้องแล้วกันนะโอเคขอบคุณ
ฝนมีแฟนอยู่ด้วย ฝนยังไม่ตื่นนะแต่คือถ้ามันจะไปก็โอเค
โอ้ตอนนี้เรากำลังแอบถ่ายนะครับ
ไม่ต้องไปที่ห้องก็ได้
คนที่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ โอ้เห็นควันเลย สุดยอดมาก
ครับพี่ผมขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะนิดนึงนะครับพี่คือพี่ความคิดเห็นยังไงกับการที่ทำไมพี่ถึงสูบบุหรี่ใน อ้าวทำไมพี่ถึงสูบบุหรี่ครับ มันเริ่มจากอะไร
ตอนนั้นไม่รู้นะเห็นเพื่อนสูบก็เลยสูบ
เริ่มจากการที่เห็นเพื่อนสูบเราก็เลยสูบมาก
แล้วพอเราสูบก็เลย
ก็เลยติดมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย แล้ว พี่มีวิธีแก้ปัญหาไหมครับที่ทำไมพี่ถึงสูบในที่สาธารณะ
ถ้าเขามีเป็น smoking zone ให้มันก็ดีกว่า
ขอบคุณมากนะครับพี่ ครับผมก็ ขอบคุณ มากนะครับก็วันนี้เราได้สัมภาษณ์คนที่สูบ แล้วเราก็รู้แล้วว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วทำไมเขาถึงสูบบุหรี่นะครับก็ขอบคุณมากครับ
โอ้ลงบุหรี่เลิกไม่ยากหรอกพี่ผมนี่เลิก
จบครับเข้าใจว่ามันยากถ้าคิดจะเลิกบุหรี่แมนเข้าไว้ครับแล้วบอกกับตัวเองว่า
เลิก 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 เลิก
ไม่ทันแล้วมั้งครับแบบนี้บุหรี่หยุดมันหรือให้มันหยุดเรา
ครับโลกนี้เป็นโลกที่ทรมานเหลือเกิน เป็นมะเร็งปอดจะดีกว่าเพราะเรารู้วันตาย แต่โลกนี้ไม่ตาย แต่ทรมานหลายปี ทุกสิ่งทุกอย่างพังหมด ท้อแท้อยากทำลายตัวเองทุกวันเลยอยากทำลายตัวเองครับ เพื่อให้พ้นจากความทรมาน
อย่างนี้คนอื่นที่สูบบุหรี่ก็คงจะ ได้ข้อคิด
ผมอยากจะฝากไปถึง ทุกท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่นะฮะแต่ ไม่อยากจะทรมานอย่างผมในสภาพเช่นนี้นะฮะเลิกเถอะครับ ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย ถ้าถึงขั้นอาการที่เหนื่อยหอบแล้วนะถึงแม้คุณจะเลิกก็ตายไปแล้ว ประเทศชาติยังต้องการทรัพยากรบุคคลอีกมาก ถ้าคุณเป็นโรคนี้แล้วนะ คุณจะพลาดโอกาสที่จะเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง ท้อแท้ในชีวิต แล้วก็สิ้นหวังทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด